อย่างที่เกริ่นกันไว้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับมีสัปเหร่อคนหนึ่งวัย แปดสิบสอง ปี คือเขาก็ไปเตรียมเมรุจะเผาศพในวันนี้นั่นแหละ
ค่ะ
แต่เสร็จปุ๊บพอเปิดมาตกใจเพราะว่าไปเจอเถ้ากระดูกถูกเผาไปแล้วเป็นเถ้ากระดูกปริศนาเพราะว่าเมื่อวานนี้ทำความสะอาดไปแล้วเบื้องต้นจากประสบการณ์สัปเหร่อบอกว่าน่าจะเป็นของมนุษย์แต่ว่าในเบื้องต้นก็ส่งไปตรวจสอบก่อนนะครับว่าตกลงแล้วเป็นกระดูกคนจริงหรือไม่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ หก กุมภาพันธ์ครับชาวบ้านที่โนนหมากแวงหมู่ที่ เจ็ด ตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เนี่ยฮะรวมถึงสัปเหร่อเขาพากันไปทำความสะอาดเมรุเพื่อเตรียมเผาศพคนในชุมชนในช่วงบ่าย แต่พอไปถึงไปเจอภาพแบบนี้ครับ มันเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้โห
เหมือนกับโอ้โหอันนี้คือ มันเยอะมาก แล้วเขาบอกว่าเปิดประตูเข้าไปกลับพบว่าเตาเผาศพมีเถ้ากระดูกอยู่เป็นจำนวนมากคาดว่าจะเป็นเถ้าและกระดูกของมนุษย์ครับ ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งตำรวจที่สภ.หัวโทนพร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อมาตรวจสอบคือในเบื้องต้นครับตำรวจก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ชัดเจนหรอกครับว่าเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์กันแน่ ก็เก็บรวบรวมหลักฐานส่งไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชซึ่งผลยังไม่ออกครับ ล่าสุดตอนนี้มีคนเอาไปปั่นในโซเชียลบอกว่าอุ๊ยอาจจะเป็นการฆาตกรรมแล้วก็เอาศพมาเผาอำพรางคดีอันนี้ก็เป็นการปั่นนะฮะเพราะว่าในเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วเป็นของมนุษย์หรือไม่ ผู้สื่อข่าวครับเดินทางไปพบกับนายแว่นอายุ แปดสิบสอง ปีเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดโนนหมากแมวนะครับ เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนายแว่นคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่า ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อในหมู่บ้านตั้งแต่อายุ สิบห้า ครับพออายุ สามสิบ ก็เป็นสัปเหร่อตัวจริงแล้วก็ทำหน้าที่สัปเหร่อเนี่ยมานานกว่า ห้าสิบ ปี เช้าวันที่ หก กุมภาพันธ์ตอนนั้นขึ้นไปที่เมรุเพื่อทำความสะอาดแล้วก็จะเอาถ่านไปใส่ในเตาเผาเตรียมที่จะเผาศพคนในชุมชนพอไปถึงหน้าเตาเผาก็พบสิ่งผิดปกติอย่างแรกคือถังพลาสติกที่ตนเก็บไว้ใส่เถ้ากระดูกสามใบที่ตนตั้งไว้บนเตาเผามันถูกวางไว้ข้างนอกครับ และในเตาเผาพอเปิดไปปุ๊บ ไปเจอชิ้นส่วนกระดูกพร้อมกับเถ้าจำนวนหนึ่งก็เลยตัดสินใจแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ทราบจากนั้นตำรวจก็มาที่วัดแล้วก็เก็บเอากระดูกไปนะครับเหลือแต่เถ้าเอาไว้พร้อมกับบอกว่าอย่าเพิ่งเอาไปเททิ้ง คือคุณแว่นเนี่ยคุณสัปเหร่อเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสัปเหร่อมาห้าสิบปีแล้ว
ค่ะ
จากประสบการณ์ในอาชีพนี้ยืนยัน บอกว่ากระดูกคนแน่นอนฮะ ตนใช้เมรุครั้งสุดท้ายคือห้ากุมภาพันธ์ทำความสะอาดเรียบร้อยล็อกประตูรั้วเรียบร้อย พอช่วงเช้าวันที่หกกุมภาพันธ์วันเดียวครับคืนเดียวมาเตรียมสถานที่กลับเจอแบบนี้ก็คาดว่าน่าจะมีคนเอาศพมาเผาคงแอบเอาศพมาเผาในตอนกลางคืนโดยเข้ามาทางด้านหลังเมรุอีกด้านหนึ่งครับเพราะว่าเป็นทุ่งนาเป็นต้นไม้ไม่มีกำแพงกั้นสามารถเดินเข้าออกได้สะดวกฟังเสียงของคุณแว่นหน่อยฮะ
โยผมก็เปิดประตูนี่เข้าไปไปเห็นอันกระดูกคนอยู่ในหันมันจังไหนยังมายุ่งสิไผว่าเผาคนกูเขาบอกจักบาดผมเฝ้าผมอยากเอาทานใส่
ครับ
ผมเลยเคลียร์ผู้ใหญ่บ้านได้ว่าจะเฝ้าเคลียร์โทรไปหาตำรวจก่อนหาเจ้าหน้าที่เขาก่อนหา
ครับ พ่อคิดว่ากระดูกที่พบเนี่ยน่าจะเป็นของคนหรือของสัตว์พ่อ
ของคนครับครับ
พ่อพบส่วนไหนบ้างในกระดูกนะพ่อ
ดูกนี่มันมันมีไปหมดนั่นแหละครับ
คือในแว่นก็บอกว่ามันน่าจะเป็นคนนะ
จากประสบการณ์นะค่ะ
จากประสบการณ์ นี่ฮะอีกด้านหนึ่งครับนางทองขันสุดพังยางนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนหมากแงวนะครับยืนยันบอกว่าห้ากุมภาพันธ์เนี่ยญาติผู้ตายเขาได้นำเถ้าแล้วก็กระดูกออกมาทำพิธีทางสงฆ์แล้วก็ทำความสะอาดหมดแล้วครับความคิดเห็นของตนถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเถ้ากระดูกของคนหรือไม่ แต่เท่าที่ไปดูส่วนตัวคิดว่าเป็นเถ้ากระดูกของคนเหมือนกันผู้ใหญ่บ้านก็เชื่อแบบนี้จากการสอบถามพระสงฆ์ที่วัดซึ่งมีอยู่เพียงรูปเดียวนะครับก็บอกว่ากุฏิที่พักสงฆ์กับเมรุเผาศพมันอยู่ห่างกันพอสมควรมีต้นไม้ใหญ่บังตาด้วยพระก็เลยไม่เห็นอะไรครับถึงแม้ว่าจะได้ยินเสียงหมาเห่าแต่ก็ไม่ได้ออกมาดูเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายเหมือนกัน
บ้านนะคะได้ออกไปทำความสะอาดเมนเขาบอกว่าเขาไปเจอคล้ายๆเป็นกระดูกผสมกับขี้เถ้าเยอะแบบว่าคนเผาใหม่ๆเลยอย่างนี้ไปดูมันก็ไม่มีฟันมีอะไรแต่ว่าในในเตาน่ะมันมีเงินอยู่สิบห้าบาท
พระที่วัดว่าไงพระมีใครมาวัดอะไรยังไงไม่ดึกดึกดื่นดื่นนะ
ไม่มีนะคะเพราะว่าพระพระที่อยู่วัดน่ะจะอยู่ไกลจากเมนมากแล้วก็ช่วงเมนน่ะมันก็มืดด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่คิดว่าที่พบเนี่ยน่าจะเป็นกระดูกคนหรือสัตว์
ตามความคิดของหนูหนูก็คิดว่าคนนี่แหละค่ะ
แล้วมีคนหายไหมแถวละแวกบ้านเราหมู่บ้านเราตำบลเราเนี่ยมีการแจ้งคนหายไปไหมครับ
แจ้งคนหายไม่มีค่ะไม่มีใครแจ้งมาเลย
ไม่มี
สุดครับทางพันตำรวจโทสมเกียรติบัวนินสารวัตรใหญ่สภ.หัวโทนครับบอกว่าหลังจากรับแจ้งก็ได้ส่งตำรวจตรวจสอบทุกพื้นที่ใน สี่สิบ หมู่บ้านของ สาม ตำบลในเขตรับผิดชอบเพื่อไปพิสูจน์คำกล่าวอ้างในสื่อโซเชียลนะครับว่ามีการฆาตกรรมสาวหล่อแล้วก็นำศพเอาไปแอบเผาโดยได้รับการยืนยันจากทุกหมู่บ้านนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีใครหายไปจากหมู่บ้าน คนในละแวกนั้นยังอยู่กันครบครับแม้แต่ญาติพี่น้องที่ไปทำงานในต่างพื้นที่ก็ตรวจสอบแล้วเหมือนกันไม่เจอว่าใครสูญหายหรือว่ามีการแจ้งหายแต่อย่างใดเลยนะฮะในขณะเดียวกันตอนนี้ก็ได้เรียกสอบสัปเหร่อมาสอบสวนปากคำเพิ่มเติมครับได้รับการยืนยันบอกว่าไม่เคยพูดถึงสาวหล่อเลย คือตอนนี้ ไม่รู้ว่าคนเอาไปโพสต์เนี่ยเอาเรื่องราวมาจากไหนโครงกระดูกที่พบอาจจะเกิดจากญาติเก็บกระดูกศพที่เผาครั้งล่าสุดไม่หมดก็อาจจะเรียกญาติมาสอบก็ไม่มีใครยืนยันได้ครับสรุปตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือรอให้ตำรวจสืบสวนข้อเท็จจริงให้กระจ่างก่อนแล้วก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชวิทยาที่กรุงเทพให้เป็นตัวชี้ขาดซึ่งก็ต้องใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์เป็นอย่างน้อยด้วยนะฮะ
ค่ะ
คือเบื้องต้นตอนนี้ข่าวไปในโซเชียลเยอะมาก
อืม
แต่ว่าต้องรอก่อนว่าตกลงอาจมันอาจจะไม่ใช่คนก็ได้
ค่ะ
หรืออาจจะใช่ก็ได้อ่ะก็ต้องรอดูก่อนฮะ
ค่ะ ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะคะ